สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับจะเป็นคลิปเปิด Gacha หาตัวละครใหม่ Hawk กับออสโลโจรสลัดครับซึ่งผู้ช่วยของผมในวันนี้นะครับที่จะมาช่วยเปิด Gacha 10 Step ก็คือ คิงนั่นเองครับก็แน่นอนว่าคิงมาล่อแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าออสโลเนี่ยยังไงก็ต้องออกมานะครับและสำหรับตู้ที่เราจะสุ่มกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลยสุ่ม Step-Up สุดพิเศษจอมซนแห่งมหาสมุทรออสโล and Hawk นะครับสำหรับเอกลักษณ์ Hawk กับออสโลตัวนี้เนี่ยใครที่เป็นทีมสายถึกนะครับบอกเลยว่าต้องสนใจแน่นอนนะครับเพราะมันสามารถเพิ่มพลังป้องกันของอัศวินพวกพ้องได้ถึง 50% นะครับที่สำคัญเราสามารถจัดลงเป็นตัว support ตำแหน่งที่ 4 ความสามารถนี้เนี่ยก็ยังสามารถทำงานได้อยู่ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าใครที่เป็นสายฟรีสายเติมไม่เยอะนะครับบวกกับไม่ชอบทีมสายถึกอยู่ด้วยนะครับผมแนะนำว่าข้ามโดยด่วนนะครับอย่าเสียเพชรนะเพื่อนๆเพราะหลังจากตู้นี้นะครับบอกเลยว่าต่อไปเนี่ยน่าจะเป็น festival นะครับยิ่งตอนนี้ทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับเขาเพิ่งประกาศเลยว่าตัวละคร LR ต่อไปเนี่ยกำลังจะมาในวันที่ 16 ที่จะถึงนี้แล้วนะโอเคก็สำหรับ line up ของตู้นะครับตัวละครที่ผมอยากได้นะครับน่าจะเป็น1ก็คือ Master โมโนแห่งเลือดและเหล็กครับตัวนี้นี่คือ PVP Chaos รอบนี้ผมได้หยิบมาใช้เยอะมากๆนะครับแล้วก็จะมีเป็นพลทหารมาโทน่าครับตัวนี้ ID ผมก็ยังไม่ตันนะก็หลักๆเนี่ยน่าจะเป็น2ตัวนี้นะครับถ้าหลุด rate นะแต่ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยผมขออย่าหลุด rate แล้วกันบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมเจ็บกับการหลุด rate ของเกม7บาปจาก colabo Overlord แบบเยอะโคตรๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวละคร SSR ออกมาเนี่ยขอให้มันเป็น Hawk กับออสโลตัวใหม่สีเขียวคู่นี้นะเพชรที่ผมจะใช้ทั้งหมดในวันนี้นะครับจะจ่ายเพียง242เม็ดเท่านั้นนะที่เหลือเนี่ยผมจะเก็บไว้สำหรับ festival นะครับพร้อมแล้วก็3 2 1ไปครับ ได้ไหม Hawk มาด้วยนะครับเฮ้ย โอเคเพื่อนๆตอบรับผมใช่ไหมน้อง Hawk จัง โอ้โหแบบนี้ luck เพิ่มขึ้น10เท่าเลยนะ luck ไป 3,000 เลยครับมา เอาหน่อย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  ไม่ได้ colabo ก็ เอาจริงก็เป็นไรอยู่นะ <laughs> colabo นี่คือแบบมันตัวต้องมีนะครับอันนี้นี่ตัวเดียวก็พอนะครับมา โอเคเดี๋ยวส่งตัวเพื่อนๆเอาเรื่องผมว่าได้ผมว่ามาชัวร์อย่างน้อย1ตัว ไปครับพี่ดัตนะครับน่าจะตัวที่4นะถ้าผมนับไม่ผิดนะครับ อุ้ยตัวที่3ครับ มาแล้วเพื่อนๆของจริง ขอเป็นคู่ฮึบ สีเขียวนะ โอ้โหสีถูกครับสีเขียวนะครับแต่ไม่ใช่คู่เพื่อนๆซาลาทราสครับไปแล้ว1นะครับไม่เป็นไรเรายังเหลืออีก1ครับมาฮอกจัง
これが私の力よ。
โอ้โหเดี๋ยวลิเลียเพื่อนๆลิเลียฟ้าครับโอ้ my god เรียบร้อยนะครับ แหกไป2เรียบร้อยครับมา เมื่อกี้นี่นึกว่าย้อนไปเปิด3ปีที่แล้วนะครับ <laughs> เอาหน่อย อันนี้ต้องลุ้นชนะ เฮ้ย วันนี้เอาเรื่องวันนี้เอาเรื่อง วันนี้ของมาวันนี้ของมา โอเคตัวรองสุดท้ายครับตัวที่10นะมา ไปเลยครับเร็วๆเลยกอกิอุส ตัวที่9ครับแล้วก็ตัวที่10มา <laughs> โอเคครับ ผู้พเนจรโดนานะครับเรียบร้อยครับแหกตัวที่3นะครับ รู้สึกว่าเคิร์ดผมยังไม่จบยังไงไม่รู้เพื่อนๆได้ไหม มันมีแอบโหลดนึงนะนิดนึงนะเมื่อกี้ โอเค โหลดรอครับ เข้าสู่ step ที่4ครับ การมายม โอ้โหไม่ได้แน่เลยมืดครึมโคตรๆบอกทีว่าเฟสต่อไปจะไม่เกลือ ฟาดไป ชนะไหม โอเคไม่รอดนะครับมา step ที่5การันตี SSR เพื่อนๆอันนี้คือต้องออกมากกว่า1นะถ้าออกตัวเดียวนี่คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ถือว่าปกตินะครับเพราะว่ามันการันตีอยู่แล้วนะ จัดไป2ตัว มาขอ2ดันเอขอ2โอเคตัวแรกเลยครับไม่เป็นไรอย่าหลุดพอ
これが私の力よ。
ก็มาลุ้นที่ step ที่6กันต่อนะครับทุกคน ได้ไหมได้ไหม โอเค step ที่7ครับโอ้โหบอกเลย Step-Up รอบนี้ก็ไม่น่ารอดนะครับดูทรงแล้ว ได้ไหม เฮ้ย โอเคโอเคโอเคขอร้องขอร้องเน็ตบับเบิ้ลเน็ตบับเบิ้ล โอ้โหขอเหอะคือแบบอะไรมันจะแหกขนาดนั้นช่วยตรง rate ให้ผมสักครั้งเหอะได้โปรด มากอกีอุสอีกแล้ว ตัวที่2ครับ double กอกีอุสวันนี้กอกีอุสผมรู้สึกลางไม่ดียังไงก็ไม่รู้ มันตัวที่4ครับไซมอนนะและฮึบ ของจังออสโล
これが私の力よ。うん？
เดี๋ยวนะ <laughs> ตัวนี้มัน pick up ตัวอะไรนะครับ ผมเริ่มสงสัยแล้วเพื่อนๆลิเลียตัวที่3นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยนะครับอัตรานะ เฮ้ยลิเลียมันอยู่ข้างล่างอะเนี่ย ทีมงานเขาใส่ rate อะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับเอาจริงๆ <laughs> งงมากเลยตอนนี้ไปครับ โอ้ขอมากกว่าตัวหนึ่งได้ไหมอะ โอเค ก่อนจะการันตีนะ ผมว่าไม่รอดจริงๆไม่รอด <laughs> ดูอาการทั้งหมดของวันนี้แล้วเนี่ยไม่น่ารอด แล้วประเด็นคือตัวหลุดก็ไม่ใช่ตัวที่อยากได้สักตัวนะมันหนักตรงนี้แหละ ฟาดไป โอ้เลเวลไม่เพิ่มเอ้ยโอเคโอ้โหต้องให้บ่นนะครับนี่มาเพิ่ม ไม่อยากจะบ่นนะเอาจริงมา ลุงซ่อนซะด้วยอาจจะมีมากกว่าหนึ่งนะครับไป ผมว่าตัวที่สองนี่แหละ มา ไม่ใช่ครับเดฟอร์นะ ได้ไหม ไม่ใช่ครับ อันนี้ลุงเคนนะครับ ไซมอน อันเนี้ย ก็ยังไม่ใช่นะครับหัวหน้าสเลเดอร์อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหลึกจัดกิลทันเดอร์ ไปครับน่าจะอันนี้แหละมั้งสีทอง เดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ยอย่าหลุดพออ่ะเอาจริงลึกไม่เป็นไรตอนนี้ขออย่าหลุดพอได้ปะ โอ้โหมาครับ มาแล้ว โอเค หลุดเลนนะผมกดเร็วไปหน่อย ไม่เป็นไรครับไม่ตันนะเป็นตัวเดียวที่พอจะทำให้ใจชื้นได้ขึ้นมาประมาณ 1% นะครับสำหรับ Gacha คลิปนี้นะ ไปครับสุดท้ายครับ เอาจริงเกลือนี้ไม่เป็นไรเพื่อนๆผมถือว่าช่างแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะต้องไปเปิด Overlord อีกการันตีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะจบ อัลเบโด ulti 6นะ โอเคเรียบร้อยครับไป <laughs> Hawk กับ Oslo นะครับตัวเดียวนะ ก็อย่าลืมมารับของรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับ เอาจริงมันล่ออยากให้เรากดอีกทีนะเนี่ย กดอีกทีนึงนี่คือเราเสียเพชร11 เม็ดนะครับ สุ่มได้อีก2ครั้งแล้วก็ได้ทั้งอีก100ด้วยนะสุ่มไปหน่อยก็ได้ <laughs> ไปครับ มันร้อนเพื่อนๆมันร้อนได้ไหม อาการคนร้อน โอเค บอกเลยอย่าหาทำครับไปครับ สุดท้าย ขอเหอะมาเหอะได้โปรดขอลุ้นหน่อย โอเค
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。